เอโยก็สวัสดีน้องชายเล็กทุกคนที่เรียกพี่ว่าไอแก่ด้วยนะครับคลิปเนี่ยพี่ก็จะมาสอนวิธีหาสมอเรือไว้ทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสมอเรือพี่ได้มาแล้วเว้ยนี่เป็นไงโคตรเท่คุณผู้ชมอยู่ในระดับ Legendary เท่านั้นนะไม่ใช่สีแดงนะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนที่เอาไปแลกจะอยู่ในสีแดงผมก็งงเหมือนกันว่าพอแลกออกมาแล้วทำไมอยู่ระดับแค่ Legend นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการหานะครับแล้วก็จะสอนคอมโบด้วยนะครับมาครับอันดับแรกเดี๋ยววิธีการหานะครับผมให้คุณผู้ชมมาตรงที่เกาะใหม่นะครับนี่เลย แล้วมาตรงนี้แล้วผมมันจะอยู่ตรงมุมนี้นะ แล้วก็จะมีหลุมตรงนี้แล้วเดินลงไปเลยนี่ครับเจอกับ NPC Shark Hunter นะ อันดับแรกเลยเราต้องหาของ 2 ชิ้นแรกให้เจอก่อนนะครับนี่ครับชิ้นที่ 1 นะผมชิ้นที่ 1 ก็คือสร้อยฉลามนะคุณผู้ชมของชิ้นแรกนะผมอันนี้ก็จะเป็น drop จากบอสนะครับส่วนสีฟ้านี่หาจากฉลามทั่วไปก็คือลูกกระจอกนั่นเองนะส่วนของชิ้นที่2นะครับนี่ครับชิ้นที่ 2 ลูกกระตานี่หาจากบอสนะครับแล้วก็อันที่ 2 เหมือนเดิมเลยครับผมหาจากบอสฉลามเหมือนกันนะครับอันที่3นะผมอันนี้น่าจะหาจากเรือผีนะครับสุดท้ายก็ปลาฉลามทั่วไปนะคุณผู้ชม พอเราได้ของสองสิ่งนี้มานะผมมันจะปลดล็อกช่องที่3นะผมนี่ครับมันจะเป็นสมอเรือนั่นเองนะคือในรูปแบบมันเป็นสีแดงเว้ยแต่พอแลกมาแล้วได้สีม่วงงงเหมือนกันคือแบบได้ระดับแค่ Legendary ตอนแรกก็คิดว่าแบบ Mythic นะผมก็คือนึกว่าจะได้แบบเป็นของแบบสีแดงนะส่วนวิธีการหาอันนี้ได้จากบอสนะครับผมก็คือบอสฉลามตัวสีเขียวเลยส่วนอันนี้นะผมจะหาจากปลาที่กระโดดได้นะครับอันที่3ก็เรือผีนะครับส่วนอันนี้ก็ปลาฉลามทั่วไปก่อนที่เราจะพาไปตีบอสนะผมเดี๋ยวผมขอรีวิวสมอเรือก่อนละกันเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาทดสอบดาบกันนะครับนี่ครับเริ่มจากตีธรรมดาก่อนต้องบอกนะว่าเล่น stat สายดาบนะครับผมนี่เวลตันแล้วนะอัพแบบตันเลยเดี๋ยวลองตีธรรมดาก่อนนะปั๊บ 1,700เดี๋ยวถ้าไม่เคลือบฮาคิอะ 1,500โอ้เพิ่มมา300เลยนะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลอง skill Z ก่อนดีกว่า skill Z นะครับผมปึ๊บนี่ครับเหมือนโมจินะครับผมคือจับเหวี่ยงแล้วก็โห damage 4,000 แล้วก็เด็นไปโคตรไกลอ่ะเดี๋ยวดู skill X นะครับผม skill X รู้สึกมันจะเป็นเหมือนคลื่นนะ1 2 3โอ้ยกดค้างได้ด้วยเหมือนกัน1 2 3ปั๊บนี่ครับโอ้เป็นการตีนะ damage จะเบากว่า skill Z นะขอ skill Z อีกรอบหนึ่งได้ปะมา นี่ครับ skill Z ก็คือจับหมุนนะแล้วก็เหวี่ยงไปตรงนู้นเลยนะโอ้ damage โคตรแรงอันนี้คือแบบโดนจังๆนะแต่ว่าถ้าเราไป PVP จริงๆก็ไม่น่าจะโดนแบบนี้นะเขาน่าจะหนีได้เหมือนกันมาเดี๋ยวเราจะลอง combo ดีกว่าต้องบอกเลยว่า combo นี้แบบง่ายมากนะทำติดก็ยากอยู่ถ้าเกิดว่าตอน PVP จริงๆนะนี่ครับ combo ก็คือจะใช้เป็นหมัด God Human นะแล้วก็สมอเรือนะส่วน combo ก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวทำตามนี้เลยนะครับผม combo ก็ง่ายๆเลยกดสมอก่อนเลยนี่ครับจับไปปุ๊บแล้วก็หมัด God ตามครับ ปั๊บ ปั๊บโอ้ยไม่โดน โอ้นี่ครับเกือบตายนะเดี๋ยวลองอีกรอบนึงเอาแบบ one shot เลยนี่ครับ combo ก็คือตามนี้เลยนะครับผมก็คือสมอเรือกด Z ก่อนนะครับตามด้วยหมัด God Human นะก็คือ Z C X แล้วก็กลับมาใช้สมอเรือคือ skill X นะครับผม มาเดี๋ยวเราลองใหม่อีกรอบนึงนะครับผมไม่รู้ว่า combo จะติดไหมรอบนี้ ไปครับต้องทำไวๆนะ ปับ ปับอุ้ยเนี่ยช็อตนี้คือแป้นพิมพ์กูเป็นอะไรทำไมมันกดไม่ได้เมื่อกี้มาคุณผู้ชมรอบสุดท้ายแล้วถ้าไม่ติดคือกูกากมากนะเอาดีๆเอาดีๆแล้วขอสาระและฝีมือ PVP กากเกินไปขออีกรอบหนึ่งรอบนี้ยังไงก็ต้องติดแบบ combo one shot ให้ได้3 2 1ไป โอ้โหมันไม่ตายเอ้ยเลือดมันเหลือนิดเดียวเอาเป็นว่าต้องบอกเลยนะว่า PVP โคตรกากแต่ถ้าเกิด skill โดนก็คือจะ one shot ตายนะแต่แบบพี่กากเกินไปว่ะน้องโอ้ขอโทษละกันเอาละครับทุกคนต่อไปพี่จะบอกนะว่าฉลามมันเกิดตรงไหนแล้วก็บอสฉลามมันจะเกิดยังไงนะก็คืออันดับแรกเลยให้ทุกคนไปก่อนไหนก็ได้แต่ว่าให้ทุกคนนะครับ ซื้อเรือก่อนเลยแนะนำว่าเป็นเรือ 5,000 นะครับผมเรืออะไรก็ได้เรือใหญ่ๆให้มันอื่นๆนะผมว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรือเราแตกง่ายก็คือเราจะแบบต้องกลับมาเริ่มใหม่นั่นเองนะแล้วก็ให้คุณผู้ชมนะหาหินนะเดี๋ยวก้อนหินมันจะเกิดมานะผมเราก็ขับเรือออกห่างจากเกาะให้ไกลที่สุดเลยนี่เจอหินแล้วข้างหน้าพอเจอหินปุ๊บนะขับไปเรื่อยๆเลยแล้วหินมันก็จะงอกขึ้นมาเองเรื่อยๆนะนี่ครับเห็นปะหินมันงอกขึ้นมาเรื่อยๆนะเราก็ขับไปเรื่อยๆเลยพอขับไปเรื่อยๆนะมันก็จะมีระดับบอกอยู่นะครับว่าพอเรายิ่งขับไกลเท่าไหร่มันก็จะหลอดก็จะยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะเอาเป็นว่าพอยิ่งไกลมากเท่าไหร่ถึงระดับ6อ่ะมันก็จะยิ่งแบบว่าเจอมอนได้ง่ายนะอ๋อนี่มาแล้วฉลาม ฉลามมาแล้วครับนี่ กด F เลยละกัน ช้างเวียนฉลามเอา อยู่ไหนวะเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ นี่ไงฉลามตัวนี้น่าจะเป็น drop ฟันฉลามนะคุณผู้ชม โอ้มันไม่ตียากเหลือเกินเอาเป็นร่างธรรมดาดีกว่ามา นี่อะครับนี่ครับ drop ฟันฉลามมาแล้วนะ นี่ครับเราก็ปลากระโดดที่ผมบอกนะ ก็คือจะ drop ไอ้สีม่วงๆนั่นเอง โอ้ยเรือผีมาแล้วด้วย นี่ครับ พอเรามาถึงขั้น4ขั้น5เนี่ยคือพวกมอนพวกเรือผีมันจะเกิดนะ ยิ่งไกลเท่าไหร่ก็จะยิ่งเจอมอนโอ้ยเอาแล้วเรือล่มโอ้ my god
A few moments later.
นี่ครับมีเกาะเกิดด้วยนะต้องบอกว่าไม่มีเลยเกาะนี้ก็คือมีแค่กล่องสมบัติเก็บแล้วก็ได้ตังค์ได้ fragment นะเราก็จะข้ามมันไปเพื่อไปเฮ้ยนี่เจ้าเกิดแล้ว พอมาถึงขั้นนี้ก็จะมีเจ้าเกิดด้วยนี่ไงแล้วกด skill F ค้างเลย แล้วช้างอยู่ในน้ำแล้วกด skill F ค้าง damage ขึ้นรัวๆคือเรากด skill เดียวด้วยแล้วเราเลือดเราไม่ลดด้วยนะเพราะว่าเราเล่นเผ่าเงือกนั่นเองนะโอ้ damage เป็นแต่มันจะช้าหน่อยนะแต่ก็ได้อยู่อะตอนแรกคิดว่าจะใช้แมมมอสตีไม่ได้นะแต่ว่าตีได้แบบคุณผู้ชมแต่ต้องมาหมุนเมาส์เนี่ยตายเดี๋ยวถ้าไปขั้น6นี้ต้องบอกเลยว่ามืดจัดนี่ระดับ5แล้วนะครับผมแต่ว่าขั้น6นี่การันตีแบบมาทุกตัวอสรพิษในทะเลเนี่ยมาทุกตัวเลยไม่ว่าเจ้าทะเลเรือผีกำลังฉลามมาหมดไกลแล้วใกล้ขั้น6แล้วอีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียวโอ้ยนี่ไงเข้าขั้น6แล้วมืดตึบเลยมองอะไรไม่เห็นเลยอุ้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มากันตึมมากันตึมเฮ้ยลืมนะครับว่าไม่ได้เล่นสายผลเล่นสายดาบอยู่นี่ว่าคือเราไม่ต้องขับไปก็ได้นะครับเราจอดนิ่งๆรอ2นาทีเดี๋ยวมันก็มาเราแต่ว่าต้องนั่งเรืออย่างนี้นะรอ2นาทีเดี๋ยวดูนะว่ามันจะมาจริงหรือเปล่าเขาบอกว่ารอ2นาทีมาแน่
A few moments later.
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วฉลาม โอ้ แล้วทำ damage โคตรแรงอ่ะฉลามอ่ะ โอ้ลืมนะครับน่าจะไปเล่นสายผลเมื่อกี้บอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้ว อุ้ย เราลืมเปลี่ยนสายมานะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเล่นโคตรยากชิบหายแล้วเราเล่นสายดาบไง ได้อยู่ละมั้งนี่ครับ drop ฟันฉลามมาอีกแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าดวงเราจะดีหรือเปล่าจะได้ drop ลูกตาจากฉลามหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยหาฉลามไม่เจอ ต้องบอกนะว่าโซโล่คนเดียวได้ไหมก็น่าจะได้หรือเปล่าแต่ต้องเป็นสายผลนะแต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า2คนก็จะไม่ไหวแล้วนะโอ้โอ้ โอ้โหแล้วมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว ช่วยด้วย โอ้ โอ้ยนี่ drop มาอย่างหนึ่งแล้วนะผมน่าจะเป็นได้จากปลาบินได้นะแต่ตอนเนี้ยเอาตัวเองไม่รอดละ จะเอาตัวเองรอดหรือเปล่าโอ้ยอัพมาผิดสายว่ะเซ็งเลยไหววะน่ะไหววะน่ะ นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นนะก็คือถ้าเราจะไปล่าบอสนะก็แนะนำว่าให้ใช้ผลพระน่าจะดีที่สุดนะแต่ว่าดีกว่านั้นก็คือเราต้องหาเพื่อนไปด้วยเว้ยคุณผู้ชมเพราะว่าโซโล่คนเดียวไม่น่าไหวว่ะคุณผู้ชมต้องอาจจะเป็นผลอื่นอ่ะผมไม่รู้อาจจะเป็นผลฟีนิกซ์มั้งน่าจะโซโล่คนเดียวไหวแต่ถ้าใช้ผลอื่นนะโซโล่คนเดียวค่อนข้างยากนะและเรือก็แตกโคตรไวเลยแนะนำว่าให้หาเพื่อนเล่นนะครับเพราะว่าจะได้ช่วยกันตีบอสง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าเล่นคนเดียวบอกเลยว่าโคตรยากนั่นเองนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้พี่อาจจะไม่ได้ตีบอสให้ดูนะเนื่องจากว่ายังไม่มีใครเล่นเลยคือตอนนี้6 โมงเช้านะก็เลยยังหาคนมาช่วยไม่ได้จริงๆนะคุณผู้ชมก็คือเล่นแค่2คนก็คือไม่ไหวยังไม่ไหวเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็อัพสายผิดด้วยเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็วิธีการหาสมอเรือก็มีแต่เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย